สำหรับพิธีกรรมภายในงานเมื่อประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก็ได้นำประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยตัวแทนประธานบุญพิธีได้จุดธูปเทียนหน้าพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชน ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยาม พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายมัตตกะภัตตาหาร ส่วนตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสมโภชนียคถาและนำคณะสงฆ์ให้พรค่ะ สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้สาธุชนทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการทำบุญเนื่องในวันพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณ แม้ว่าท่านจะละโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ท่าน เพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพค่ะ